เขาว่ามันแปลก เขาบ่คิดว่าจะขายพิซซ่าค่ะ เขาคิดว่าจะเป็นข้าวปุ้นจ้าวอิหยังซี้ แล้วมันก็จะมีผู้ที่เขาเริ่มแชร์ ผู้ที่เขาเริ่มโพสต์ให้ โพสต์ว่าเออมีพิซซ่าแถวนี้แล้วเด้อ มันอยู่ใกล้บ้านเด้อ เขาก็แชร์ต่อกัน ก็เลยกลายเป็นว่าเขาเจ้าก็เลยได้เข้ามาเรื่อยๆ อืม ลูกค้ามาแต่ไกลเขาก็เลยมาแวะ เป็นพิซซ่า พิซซ่าเตาฟืน พิซซ่ามังกรน้อย เขาก็เอิ้นกันจั่งซี้ สวัสดีค่ะ ชื่อตาลค่ะ สวรักษ์ หล้าเพชร แต่ก่อนอยู่สระบุรีค่ะ เฮ็ดงานขายเสื้อผ้า ขายนำตลาดนัด แล้วมันติดโควิด พอโควิดเขาก็เลยปิดตลาดนัด เขาบ่ให้คนไปขายของ หนูก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้าน โควิดเฮ็ดให้รายได้หาย ก็เลยคิดหา หาวิธีเพิ่มรายได้ เพราะว่าเงินก็ใช้เงินเก่าจั่งซี้นะคะ ก็เลยได้มาขายตรงนี้ พิซซ่านี่คือหมู่เฮ็ดพิซซ่าก็เลยสนใจ เออ นู่นนี่นั่นเขาเฮ็ดในโรงแรมค่ะ เขาเฮ็ดในโรงแรมหนูก็เลยถามติดต่อว่าเออประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เลยได้ลองเอามาสูตรหาสูตรแล้วก็ปรับเปลี่ยน เพราะว่าหนูเรียนคหกรรมมาก่อน ก็เลยพอมีพื้นฐาน พื้นฐานในการเฮ็ดขนม แล้วก็ได้สูตรพิซซ่านี้มาก็เลยมาเฮ็ดค่ะ เฮ็ดกินเทื่อแรกมันโอเค ก็เลยเปิด เปิดเลย มื้อแรกก็ยังเกร็งอยู่เพราะว่าได้แค่ขายได้แปดถาดหนูก็ดีใจแล้วมื้อแรก แม่นค่ะ ดีใจว่าเอ้ยขายได้แปดถาดนี่ มันได้เงินหลายกว่าหนูไปขายของอยู่นำมอไซค์ขี่เลาะจั่งซี้นะคะ
กังวลใจ กังวลใจว่าเออสิได้ขายบ่น้อเป็นจั่งใดน้อน่ะกำลังนั่งคิดหันไปหันมาลูกค้ามาคนแรกโอ้ดีใจหลายเพิ่นมาสั่งสองถาด <laughs> มื้อที่สองนี่สิบสองถาด แล้วมื้อวันอาทิตย์ประมาณร้อยถาด ได้เงินเกือบหมื่นอ่ะ
ซื้ออะไรลูก
ค่ะ
พิซซ่า เอาหน้าอะไรวันนี้
หน้ากุ้ง
หน้ากุ้ง เคยกินไหมหน้านี้นี่ อร่อยไหม
ไม่เคยกิน
ไม่เคยกิน มาลองดูเหรอ
แปลกอยู่ค่ะอยากลองค่ะ
แปลกอยู่ค่ะ มาหลายเทื่อแล้วบ่ได้กินจักเทื่อ <laughs> จนได้สั่งไว้ค่ะ
เป็น
มันเบิด
มันเบิด
ค่ะ
เป็นอย่างคือเบิดไว้แท้
คน คนสั่งหลายเพิ่นว่าต้องสั่งไว้
ก็คืออย่าท้อ มีเงินเท่าใดลองลงทุน เพราะว่าหนูก็ลงทุนจากร้อยสองร้อยไปหนูก็ได้คืนมา ที่เหลือค่อยเก็บ ค่อยเก็บแล้วค่อยลงทุนไปเรื่อยเรื่อยเราสิได้เอง ก็เลยต้องกล้า คนที่ยังบ่ทันได้มีงานหยังก็คือต้องกล้าลงทุน เพราะงานทุกอย่างคือการลงทุน เราถึงจะได้ผลตอบรับ ถึงว่าตรงนี้มันต้องเสีย เสียไปแหน่ บ่เป็นหยังเราก็ลองใหม่ เพราะหนูก็เสียมาหลายคือกัน ลองลงทุนมาหลายคือกันค่ะ ต้องลองผิดลองถูกไปเรื่อยเรื่อยคือกัน ฝากไว้ว่าพวกนั้นอย่าท้อ งานมันมีหลายอย่างแล้วแต่เราสิเลือกเฮ็ดอย่างที่เราสิกล้า กล้าที่จะลงทุน กล้าที่จะเฮ็ดค่ะ